ไอคอนสยามนะคะ อันนี้เป็นร้าน สตาร์บัค ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย น่าจะใหญ่ที่สุดในเอเชียใช่ไหมคะ ที่มีการโฆษณากันอยู่ แต่ป้าย สตาร์บัค สะท้อนแสงมองไม่เห็นเลย มีเพลงเพราะๆ พอได้ยินเสียงไหมคะ สามารถออกไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะคะ เปิดน้ำพุด้วย ฟังเพลงต่อนะคะ พอไหม ช่วงสงกรานต์นะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน ไอคอนสยาม ดูเงียบๆนะคะ แต่ก็ยังพอมีคนเดินเล่นกัน อันนี้ยามเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายแม่น้ำเจ้าพระยาให้ดูด้วย มาเที่ยวได้นะคะ สตาร์บัค สาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ส่งความสุขกันสงกรานต์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เงียบๆเหงาๆ ใช้ชีวิตแบบระมัดระวังนะคะ จากข้างในนะคะ นี่ออกมาข้างนอกแล้ว ถ่ายจากเทอเรสนะคะ ขึ้นไปบนตึกของ ไอคอนสยาม อลังการทีเดียว และไปฝั่งโน้นเห็น สตาร์บัค นะคะ สวยงามมาก มาเที่ยวกันได้นะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ วิวแม่น้ำ สวยงามมาก อันนี้เป็นท่าน้ำนะคะ มีน้ำพุสวยๆให้เราดูด้วย สวัสดีปีใหม่ไทย สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเพื่อนๆ ขอให้พบแต่ความสุข